นะครับ
อืม <laughs>
ล้นเลยนะเนี่ยนะ ล้นเลยนะครับ
อืม
วันนั้นมันจะอยู่เกี่ยววันนั้นมันจะอยู่เกี่ยวสุดท้ายเกี่ยวลุ่มสุดอ่ะ
อืม
คอบาเกี่ยวสุดท้ายเนาะเกี่ยวเข้าไปคอบาเกี่ยวสุดท้ายน่ะลุ่มสุดอ่ะ
อืม
น่าคือระดับมัน
อืมกี้ใครเป็นคนเติมอ่ะ
ถ้าเขาใส่นักๆนี่มันดีอะ
บัดดีครับ
เหมือนแม่วิ่งบนบกกับในน้ำครับ
อืม
นี่เขาดำน้ำ
นี่นี่
อืม อืม
ลูกศิษย์ผมเปรียบเทียบว่าผมจมมันตลอด
อืม อืม ถ้าเส้นนักมันจะได้วิ่งในน้ำกะ
นะครับแต่นั่นก็คือมันเหมือนอืดอ่ะ
นั่นก็บดีเนาะไอ้เครื่องสูบน้ำน้ำมัน
อืม
เหมือนกันครับ
เครื่องนั่น อ๋อ
วิ่งในน้ำ
ไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่เรียกว่าเติมนะ
มันอืดอีก
อืม
เขาต้องเปลี่ยนนะ
อืม
ไม่ใช่เติมนะแล้วตัวดีใจคือน้ำมันสี่ทีนะไม่ใช่น้ำมันสองทีนะ คนละอย่างนะ
อืม
อันต้องสี่ทีนะ
อืมซื้อ
เออ
ซื้อสองขวดมามาใจ
ที่สองคนมาบอกกันมาใจนะ
สี่ที
มาใจสองทีมาบอกกันสองคนสี่ทีมาถูกมาใจ
มันมีขาย ซื้อสองที
ซื้อซื้อสองทีสองกองมา
ควรควรเอาง่ายๆนี่เด้อเอาเอาง่ายๆคือเขาบอกว่า ถ้าคุณทำงานเขาคิดเป็นเวลาเป็นชั่วโมง เนาะวันหนึ่งแปดชั่วโมง เขาบอกว่าแค่สี่สิบชั่วโมงคุณก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
อืม สี่สิบชั่วโมงอืม
จะไปคิดจิ
สี่ชั่วโมงก็
จะไปคิดจิมัน
ใจก็เจอเขาของแล้วนะทำตัดคณะปีหน้ามันเขา
อันก็คือวิธีการเก็บรักษา
อืม
ผมว่าอาจารย์ยังยังไม่ได้พูดแต่หรอก
อืม
วิธีการเก็บรักษาตัวนี้ มดเข้ามดน้ำมดอย่างเซ็ตเปิดนี่ออกเซ็ตเทขวาง
อืม
มดมดมดอย่างเงี้ย แล้วใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่ใส่
อืม
เพื่อกะเขาจะตัดหญ้าหันตื่นเพื่อเขาใส่อ่ะ
อืม
ได้ครับเอาน้ำมันตัวใหม่ข้างไว้
อ๋อข้างไว้ในหัน
อืม
อย่าใช้น้ำมันตัวเก่าค้างไว้
อืม
มันดี
ตกตะกอน
น้ำมันตัวเก่าเนี่ยเขาบอกว่า
มันตกตะกอน
มันมันมัน ผมผมผมมั่นใจผมมั่นใจว่าพวกเรามันใจมันเบิร์นขนาดไหนไง
อืม
เอาง่ายๆนี่คือเขาจะย่างละเปลี่ยนน้ำมันเลย
อืม
โอ้ กระป๋องนี่ใจได้ สี่เครื่องห้าเครื่องเลย
เสียงกันแล้วแต่จะนักน้อยเดียวนะ
เออใช้แค่ศูนย์จุด เออศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดสองสี่
ถ้าถ้ามีน้ำมันสี่ทีจะน้ำมันเครื่องเลยก็ อืม
อย่าลืมว่าพวกนี้นะ
จ้าเขาซื้อสองที่สองกระป๋องนั่นกะสี่ที่เหรอ
อย่าลืมนะพวกนี้นะ
อืม
มันก็แบบจะมีอย่างยุ่งว่า
อืม
น้ำมันเขาใส่รถยนต์ก็ใส่ได้
อ๋อ
นะครับ
แม่นะเขาเปลี่ยนน้ำมัน
เออน้ำมันเครื่องของรถยนต์ก็ใส่ได้เพราะตัวนี้มันมันก็แบบจะยุ่งยาก
ใจได้ครับ
อืม
ครับเป็นปกติเนี่ยครับ
อืมอันอัน
จะหลายอ่ะ
อืม
อ่าครับ
ใส่ก็
อันอันบ่ต้องไปซื้ออะสองทีสองขวดนั่นนะ ไปซื้อน้ำมันเครื่องมาเหียอืม
เนาะ
เนาะตัวนี้ตัวนี้เก็บรักษาได้
แจ๋
อืม
ง่าย
เขาไปเป็นน้ำมัน
ใจ
ยังสองจังหวะเขาก็ต้อง
ใจ
อันนี้มันน้ำมันเบนซินใส่แล้วเขาบอกหัวแล้ว
สองที่สองคนนะ
แต่อย่าลืม อ่ะขอย้ำเตือนอีกถ้าพวกเขายังยังที่จี้สตางค์อยู่ ยังใจน้ำมันไหน แก๊สโซฮอลอยู่ วิธีการคือกันครับ คุณปิดก๊อกน้ำมัน สตาร์ทเครื่องให้น้ำมันหมดในขบู ขบูตัวนี้เป็นขบูที่รูเล็กมากถ้าเป็นตะกันใช่แล้วคุณต้องเปลี่ยนขบูใหม่เลย
อืม อืม
และก็ล่างยากที่สุดปรับตั้งยากที่สุด
อ๋อ
ผมโดนมาแล้วครับสามวันบัดนี้ครับ
อืม
กองมันเป็นกองละเอียดมากขบูหมูนี้เป็นขบูสะอาดนะครับ
อืม
ย้ำคาบูหลุดไม่ใส่ก็ได้ครับ
อืม
ถ้ามันได้หลวมเซ็ตหมดซิดครับตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็น้ำถังน้ำมันเหมือนกันก็ควร ถ้าเก็บไว้เป็นปีก็ควรจะมีน้ำมันเต็มถังไว้อันถังมันจะกรอบ เหมือนกันเนาะ
อืม
โอ้ โหเจ้าซ้ำ ความออกให้หมดอ่ะ
ถ้ามันหลายปีกรอบได้ไหนถังนะครับ
อืม
ใส่ไว้เรียกมันไว้
อืม
น้ำมันได้ใส่
ตรงเนี้ย อืม
ก็น้ำมันได้นะ มันความอ่อยหมดอ่ะ
ครับ อันนอก
มันโกน้ำมันแห้งเอง
ครับ ยังยังหัวเทียนเนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะถอดให้ดูหัวเทียนตัวเนี้ย เหมือนกับหัวเทียนมอไซค์เลย นะครับแต่มีขนาดสั้นกว่าแค่นั้นเองมอไซค์เสียงว่านะครับเหมือนกัน
มา กะมีหัวเตียนด้วยกะ
เห็นเนาะ
อืม
อ่ะ
อืมอ่ะเรียบร้อยอ่ะอเนกประสงค์
เอาเก็บ ไอ้ไม้ลงมา
อเนกประสงค์
เปิดดูน้ำมันรอลื่นสัก
อืม
หรือว่าไข่เปิ้ลพอ เพราะนั้นวิธีการง่ายๆคือแต่ก่อนสตาร์ทเครื่องเนี่ยแน่นอนคุณต้องเปิดดูน้ำมันเครื่องเหมือนกันเห็นไหมเขาบอกขีดระดับนี้ก็คือขีดระดับที่ตรงนี้
อืม
นี่
อืม
นี่สเปคมันจะอยู่ด้านนี้โอ้ยขอโทษเลย
อืม
มันอยู่ระดับตรงนี้ ทีนี้เราเปิดเซ็ตมันต้องอยู่ระดับนี้ นะครับ เปิดเซ็ต เยอะนะ
อืม
แต่เยอะขนาดนี้นะ นะครับ นี่เนาะ อันนี้ถือว่าเยอะ
วิ่งในน้ำ
เหมือนกันสองฝั่งเหมือนกันแต่ตัวนี้วิธีการถ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องออกมันจะมีน็อตอยู่ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เปิดถ่ายน้ำมันเครื่องออก เขาฝั่งเสร็จเขาเปิดนี่เทอีเทลงออกก็ได้เหมือนกัน
อืม
เห็นนะครับหันนะครับ
อืม อืม
อีกไปบอกแฟนที่บ้านนะครับจานบอกนี่นะ ห้ามนะ
<laughs>
กองตัวนี้เขาเรียกว่ากองแบบฝุ่นเปียกเหมือนกัน น้ำมันเนี่ยควรจะใส่อยู่ระดับ น้ำมันในนี้ก็คือน้ำมันหล่อลื่นเหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้ คือมันใส่อยู่นี่ น้ำมันตัวนี้มีประโยชน์สำหรับดับ คุณคุณห่วงทั้งหลายเพราะเวลา อากาศมันลดเข้าตัวนี้อากาศผ่านมาตัวนี้วิ่งเข้าไปปะทะน้ำมัน ถึงมาเติมขอบตัวนี้ วิ่งเข้าวนอยู่นี่นะ ปะทะขอบตัวนี้